มาเบิ่งกันครับ ครับรถ เจ้าปานเจริญการช่างปี 2021 ครับตัวใหม่ล่าสุด ครับคนขับป๋อมแปมปานจรวด มาแล้วครับ นะครับเจ้าของหน้าเพิ่น โอ้ย รถไกสายไฟครับสายไฟเสาไฟพร้อม เสาผ่านอยู่ ผ่าน ผิวเฉียดครับผิวเฉียด ผู้สาว นี่มา <laughs> ขวางทางเลยวะ ขวางทางผู้สาว จะไปแล้วหมดเคลียร์ทางเนี่ยโอ้ย โอ้ <laughs> ช่องอุดมทรัพย์สวัสดีครับ มื่อนี้เราอยู่ แถวบึงเกลือครับ ข้ามถนนไปก็เป็นบึงเกลือแล้วครับ นะครับมันเป็น คลองชลประทานส่งน้ำบึงเกลือครับ ข้างคลอง มื่อนี้อยู่หน้าสร้างโสมครับถ้าจำชื่อบ่ผิดนะ สร้างโสมหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ นะ มันอยู่มีโอกาสได้มา ถ่ายทีม3ครับมื่อนี้ ทีม3ครับรถ ปานเจริญการช่างปี 2021 ครับตัวใหม่ล่าสุด แกะกล่องมาหมาดๆครับผม ครับคนขับ ป๋อมแปมครับ แล้วกับผู้ซอยกับ ทิศครับทิศ ซื้อทิศครับ <laughs> ป๋อมแปมปานจรวดครับแล้วก็ทิศฉายาอย่างนี้ ยังไม่ได้ยินอยู่ครับว่าเขาตั้งอย่างกัน <laughs> แต่ละคนมีฉายาครับ แล้วก็เอิ้นกันม้วนๆนะครับตั้งให้กัน พ่อได้มวนนะครับเอิ้นกัน นะครับสร้างโสมเจ้าของหน้าครับ คอยบอกหมองเกียวว่าเกียว ให้ไดเขาเพิ่นให้ไดอย่างจังสีนะครับ กำกับครับ ดีครับนี่เจ้าของหน้ามาบอก เดี๋ยวเพื่อ เกียวมั่วอีกถือหน้าข้าเจ้า <laughs> นะครับมาเบิ่งกันครับ หมอมแปมปานจรวดครับ กับทีมหน่วย3ครับ อุดมทรัพย์ ครับปานเจริญการช่าง ปี 2021 ครับ เบิ่งกันครับ แรงครับแรง สุดยอดเลย นะครับเจอเขาตั้งก็ต้องวิ่งแน่น้อยครับ ตามรอบตามรอบครับ โอ้ยลม วันนี้เป็นลมแห้งๆครับวันนี้ครับ แล้วก็ อากาศก็ ครึ้มครับเมฆหลายจังน้อยครับวันนี้เมฆหลายๆครับ กำลังครึ้มเลยครับ เย็นๆลมแห้งๆโอ้ยแจ๋วแจ๋ว มาเบิ่งกันครับ เอื้อโอ้ย โอ้ย หลมปองครับหลมปอง โอ้เสียงโบหวานๆครับวิววิวเสียงดีครับ เสียงพอไอ้หลีขั้นนี่ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมครับนี่เห็นมาใหม่ <laughs> เตรียมตีหนูครับ ตอนแรกก็เห็นเป็นตัวหนึ่งแล้วครับแต่ว่ามาบ่ทันครับบ่ได้ถ่าย ทิศลงตีครับลงผู้เดียวก็เลยบ่ได้ครับ มาลุ้นกันครับ ลุ้นทั้งหนูนะครับมื้อนี้มาลงเบิงรถเกี่ยวน้ำ <laughs> มา เบิ่งกันครับ ครับรถ เกี่ยวปานเจริญการช่างปี 2021 ครับตัวใหม่ล่าสุด ครับคนขับป๋อมแปมปานจรวด มาแล้วครับ นี่ครับเจ้าของหน้าเพิ่น โอ้ย ตกใจ หนูน้อยหนูน้อยครับหนูน้อย ใส่แล้วบูดิครับตัวน้อยโพดปล่อยซะ <laughs> หอมแปมครับหอมแปม เสียงโบหวานๆครับเอ้ย เครื่องยนต์ฮีโน่ครับ JO8C ครับ ติดโบครับ270แรงมาครับ แรงๆเลยครับเหลือๆเอ้ย ปั๊มไดกินครับเบอร์ 23 ตัวเดินก็เป็นตัวกิลอนครับ 12 HT ครับ อาจจะล้มเลยนะครับล้มแรงมันนี่ล้มแห้งจังหน่อย แดดออกซ้ำโอ้ยกำลังมาห่มหามัน นะครับ เบิ่งกันครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุมคนขับจังหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยขอ บอมแปมขึ้นไปถ่ายมุมคนขับนะครับ มาครับ มาขึ้นเบิ่งมุมคนขับเบิ่งครับ เขาไหลดีครับ กันนะ โอ้สวยอยู่งามงาม หอมแปมครับ ชิด ชิด <laughs> ไป อย่างอะ สายไฟเด้อ สายไฟครับสายไฟเสาไฟพร้อม เสาผ่านอยู่ ผ่าน ผ่าน อุ้ย ฉิวเฉียดครับฉิวเฉียด ทางถนนครับนี่ครับหุ่นครับบึงเกลืออยู่ทางหุ่นครับ ตามถนนไปอีกเส้นหนึ่ง ก็เป็นบึงเกลือครับ ตอนนี้อยู่กับทีม3ครับ มีโอกาสได้มาถ่ายทีม3ครับ อาจจะเสียงดังนะครับเด้อขออภัยด้วยครับ เสียงรถเกี่ยวหวาดัง <laughs> เดินยาวๆครับ นี่โอ้เขางามครับเขางามงาม โอ้ยต้นยาวครับต้นสูงครับง่วงก็ดีครับ โอ้แจมแจม เอ้ย ร้อนเลยวะ ครับเขาไหลดีนะครับ ไหลดีได้แต่เจ๊สิ เอาไหล เอางามครับ ก็ต้นใหญ่เนี่ยต้นสูงเนี่ยเขาไหม <laughs> ต้นเสาครับต้นเสา สายไฟพร้อมครับ เรื่องกกเสา เรื่องสายไฟ โอเค เย่เย่เย่ คนละข่าวครับ เอาตั้งๆเขางามครับครับ เป็นแต่ไม่หนูวะ ป๋อมปานจรวดครับ ฉายานี่บ่ได้มาเล่นๆครับ ไอ้ล่ะ เอาตั้งๆนี่ลองเบิ่งนะครับเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3 โมงครับ แดด แห้งอยู่ครับแต่ว่าลมแห้งดีครับก็เลยบ่ค่อยฮ้อน นะมาทิต โอ้ย นะครับ เบิ่งไปยาวๆครับ เสาไฟครับเสาไฟ เฮ้ยระวังเนอะ ตัดเลยครับ ตัดช่องตรงไปเลย เอาไหลงามงามครับ เอาไหม จำเลย ใกล้เต็มอุ้มแล้วครับ โอ้ยเข่าเม็ดงามครับ โอ้ซ้อนเข่าได้ปะ เข่างามอีหลีครับ รถใหญ่ห่วงกับใหญ่ดี ไปครับ ไปเบิ่ง ตอนใกล้เสร็จอีกทีครับ เอา ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว มาเบิ่งครับมาเบิ่งว่ามีหนูบ่ แต่ที่สังเกตมาบ่เห็นนะครับ โอ้ยแต่ว่าเขางามงามครับ
อย่าลงไปนั่น
เอ้ย
ขายังไม่ยาว
<laughs> เขางามครับเขา เต็มอุ้มแล้วครับ เขาเม็ดยางไงเม็ดงามงาม อ่ะเมื่อใกล้เสร็จแล้วครับ ของแปมจัดให้ครับ หอมดานจรวด ครับเจ้าของนาเจ้า โอ้ยผมเป็นตามีหนูผมเป็นตาเห็นหนูซ้ำโอ้ เหลือสำนีนิดหน่อยครับ เฮ้ย สายสลิงครับสายสลิงเสาไฟ บาดเสียว ของแปมเพชรเสียวครับ <laughs> สวยสายสลิงอยู่ <laughs> แน่นอนโพด <laughs> อะ เอามือป่ะ เอามือเกี่ยวป่ะ
ขาผมมันยาวเนาะ
เอาจับกล้องซื้อกันเลยใส่ขา
ได้ปะ
จับกล้องซื้อ
ได้บ่
เบาเรื่องเกียร์เข่าครับ <laughs> สายไฟครับสายไฟครับ ระวังจักหน่อย เอื้อโอ้ยเกือบหัวทัก ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เสร็จแล้ว สายไฟครับเป็นสายสลิงครับเสาไฟ ฟ้าแรงสูง ต้องระวังจักหน่อยครับ เอ้ยปานปัด <laughs> เกี่ยวแน่ปะล่ะ เต็มครับเรียบร้อยครับ น้องสอนขึ้นจับดีครับจับดีโอ้ ห่วงทางสูงเลยครับ เอ้ย โอ้ย หาม่วงครับ เอ้ย ระวังเด้อ โอ้ย เสียว โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ไป ปอมปอม ปอมปอมอย่าพึ่ง
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปไปอ่ะกันไปละ
<laughs>
เอาแล้ว
ผู้สาวผู้สาว นี่มา <laughs> ขวางทางเลยวะ
บอกทางสาวนะ
ขวางทางผู้สาว เดี๋ยวไปแล้วหมดเคลียร์ทางเนี่ยโอ้ย โอ้ <laughs> วัยรุ่นธรรมดาแหละครับเป็นวะ มันต้องมีบ้างครับมีบ้างวัยรุ่นไหนถอยถอยถอย เรียบร้อยครับ
เอามาเบิ่งกันนะมาเขามันแจมนะตั้งแต่
เอาเขาแกมออกนิดนึง มันบอกเขาแกมออกนิดนึงคุณบอก
เอา
นะครับ
ไปกันหา
ของหน้า มาถอยเอาเขาแกมออกครับเป็นว่า กระบะหนึ่งครับ โอ้ ผู้สาวทางไหนล่ะ ฮะ ลงครับลง เอาลงแล้ว พอแล้ว โอ้ย
เอาลงกลางเด้อมันเขาว่าแดงนั่นละมาหามันแจม
<laughs> ตอนเทเขาครับ หน้าผสมครับหน้าสร้างโสมครับ เล็กน้อยครับเล็กน้อย
น้าต้องดูกันเนี่ย ยางลงไปนี่แล้วก็
ทางเส้นนี้เป็นทางเส้นเก่าครับทางไปบ้านเนี่ยตรงไปนี่
ลงน้ำยา ก็ว่ากันลงน้ำยากลับมาดีเมื่อนี้นั่นแม่นบ่ล่ะ
เป็นบ้านน้ำจันน้อยครับบึงเกลือครับ
ไอ้วันมันแล้วนะ
ไปประมาณบ่ถึงกิโลครับก็ถึง เขาเอิ้นว่าบ้านน้ำจันน้อยบึงเกลือครับ บ้านเขาเอิ้นน้ำแกงครับน้ำแกง ไปทางนี้ก็ไป ทางนี้เป็น บ้านโนนสวรรค์ครับ ไปทางนี้บ้านโนนสวรรค์ ถนนเส้นนั้นไปบึงเกลือครับที่หันทางนั้น เบิ่งเขาเทเขาครับ เขางามครับเขางามงาม
ตักไปโยน
ครับ จัดให้ครับจัดให้ตามคำขอครับ
สายมันแก่
โอ้ยทอมบ้า พร้อมไหนยัง
ไปใจ
<laughs> สบายใจ <laughs> โอ้ย คนข่าวเขาไปโดนตัวใดมาเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ย ดังดีแท้ว่าแต่นี่
แล้วไหนลูกพี่หัวของมันหัวหัว
ฮะ เออมันต้องขับบ้างนี่ นั่นวะ ครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
บอ เครื่องหนึ่ง ได้แล้วมา รถสามล้อเขาเจ้ามาได้ป่ะนั่น ใกล้แล้วเทสมา เดี๋ยวเฮียเขา
เปลี่ยนไปเถอะไปขายผมเนอะ
ฮะ เออน่ะ
อย่าเอินฉายาเด้อ
ฉายาหยัง
ฉายาอย่างพากันเดินบ่ว่ามันรอว่า รอว่าใส่กล้องเลย
<laughs> อยากงูฉายาไงบริวาได้นี่
บ่
ยังบริเวณฉายาอยู่ได้นี่
เฟ้ยเลย
เฟ้ยบักหมอเฟ้ยเฟ้ยนินจาเขาเอิ้น
บ่
เฟ้ยนินจา
ความมันเนี่ย
บอมปานจรวด
บ่เนี่ย
โบเทอร์โบไง
อ่าน
อันยังยืดเด้ <laughs> อีกผู้หนึงเป็นซื้ออย่างนะ อ่ะ
เนี่ย
อีกผู้หนึงไอ้ปานสว่างอ้วน
อ้วน
บ่ บ่มีฉายาเพิ่น
เฮ้ยตั้งใจให้ผม
จากเดี๋ยวเขาบ่ฮู้เด้ว่าฉายาเจ้าหยัง
โมเมนเด้ออย่าไปหามาเด้อ
ไอ้ รอดหยังนะ
โมเมนหรอก ไปหามา
<laughs> นี่น้องทิศครับ ทิศ ผู้ซอยคนขับครับ ประจำทีม 3นี่ปอมแปม ผมปานจรวด ทิศจากงูฉายาได้ด้วยนี่ฉายาอย่างน้อ <laughs> ระวังเด้อ เกียร์เขาต้องระวังน้ำครับมันมีเกี่ยวหมุนน้ำอยู่ล่างครับต้องระวัง
ตีนไม่กวาด ตีนไม่กวาดหรอ
อย่ายัดลงเลือกกับบ่ ครับ ต้องระวังครับมันระวัง
บ่ต้องเลิกหรอ
บ่ประมาทครับมันระวังทุกปีเก่า มาเลยครับโอ้เขางามงามวะมันก้อนเก่าเขาเจ้าเด้ จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว มาพู <laughs> เก่า ไอ้ทอมครับไหนทอม <laughs>
ผม
ไม่ใส่นี่
ไปคุณแล้วครับ
ตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากกดติดตามทีมอุดมทรัพย์ของเราหน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ